วันนี้นะครับ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ จะสอยสปอร์ติ้งลิสบอนในบ้านเลยครับผม สวัสดีครับผมแหมผมอาร์มนักเตะนะครับ คนดีคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมวันนี้พาทุกท่านมาพบกับศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ในเลกที่สองนะครับ ก็เป็นการเจอกันระหว่างอาร์เซนอลครับ เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนครับ ตรงนี้เวลาตีสามบ้านเรานะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่สนามเอมิเรตสเตเดียมนะครับ สนามเหย้าของทางอาร์เซนอลนะครับ ไอ้ปืนใหญ่ ครับผม เดี๋ยวมาดูครับ สถิติการเจอกันนะครับ ล่าสุดเพิ่งเจอกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมานะครับ ก็เสมอกันไป สองประตูต่อสองครับ อาร์เซนอลกับทาง เอ่อ กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะเสมอกันมานะครับ สองประตูต่อสองนะครับ เอาครับ เดี๋ยวมาดูทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ตรงนี้ ผลงานห้านัดหลังสุดก็ชนะมาสี่ครับ เสมอมาหนึ่งครับ ยังสะกดคำว่ายังแพ้ยังไม่เป็นครับ ฟอร์มตรงนี้ยัง ค่อนข้างร้อนแรงเลยครับ ในฤดูกาลนี้นะครับ ของทางอาร์เซนอลครับ ล่าสุดก็เพิ่งไปกดฟูแล่มมาสามประตูต่อศูนย์นะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกครับโอ้โห เอาครับ เดี๋ยวมาดูสภาพความพร้อมของทีมครับ ของทางอาร์เซนอลนะครับ ผู้เล่นตอนนี้ของทางอาร์เซนอลนี่แทบจะไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับ มีแต่เพียงทางด้านของ โมฮัมเหม็ดเอลนินี่นะครับ ที่ ยัง ไม่แน่นอนที่จะกลับมาลงเล่นนะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับอ่าครับ แล้วก็ในส่วนของทางด้านของเลนโดทอสซานะครับ แล้วก็กาเบรียลเจซุสนะครับ ก็จะกลับมามีชื่อในทีม เสริมในเกมบุกนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะเล่นสนามครับของทาง ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ วันนี้ มิเกลอาร์เตต้าจัดทัพมาในแผน สี่ สาม สาม ครับ ผู้รักษาประตูอารอนแรมเดลนะครับผม แล้วก็มีทางด้านของทาเกฮิโร่โทมิยาสึนะครับ วิลเลียมซาลิบานะครับ กาเบรียลมากันเยสนะครับ แล้วก็อเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกนะครับ แล้วก็มีจอร์จินโญ่นะครับ กานิชชาก้า มาตินโอดิกาดนะครับ บุกโยซาก้านะครับ เลอันโดทอสซาครับผม แล้วก็กาเบรียลเอซุสนะครับ โอ้โห ตรงนี้จัดทัพมาชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลยทีเดียวครับวันนี้ เอาครับ เดี๋ยวมาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับ สปอร์ติ้งลิสบอนครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทาง สปอร์ติ้งลิสบอน ชนะมา สี่ เสมอมา หนึ่ง เหมือนกันครับ ผลงานก็ค่อนข้างร้อนแรงเหมือนกันครับ ล่าสุดเพิ่งไปชนะทางด้านของบาวิสต้ามาครับ กดมา สาม ประตูต่อศูนย์ครับ ในศึกโปรตุเกส ปริเมราลิก้านะครับ โอ้โห ถือว่ามวยถูกคู่เลยครับคู่นี้ เดี๋ยวมาดูครับสภาพความพร้อมของทีมทางด้านทีมเยือนครับ ทางด้านสปอร์ติ้งนะครับ ผู้เล่นของพวกเขานี่ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับ ดังนั้นกุนซือของทาง ลูบินอโมริมนะครับก็ยังคงใช้ชุดนักเตะที่ดีที่สุดลงสนามพร้อมบูกับทางอาร์เซนอลในค่ำคืนนี้นะครับในเลกที่สองนะครับ โดยก็จะมีผู้เล่นทางด้านของอันโตนิโอ อาดันครับเซบาสเตียนโคเตสนะครับผมกอนซาโล อินาซิโอนะครับมาคัสเอ็ดเวิร์ดครับเปโดกอนซาเวสนะครับแล้วก็ทางด้านของปาลินเยปาลินโยครับน่าจะได้ลงช่วยทีมในเกมนี้ด้วยนะครับเอาครับ เดี๋ยวมาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามครับของทางทีมเยือนครับ สปอร์ติ้งลิสบอนครับวันนี้จัดทัพมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูก็เป็นทางด้านของแอนโตนิโออาดันครับ แล้ว ทางด้านของ เจโรเมอาเซนจูสนะครับผมเซบาสเตียนคอร์เตสนะครับแล้วก็กอนซาโล อินาซิโอนะครับ ริคาโดเอสเอสกาโย ฮิเดมาสะ โมริตะนะครับผมแล้วก็เปโดกอนซาเวสนะครับ นูโนซันโตสนะครับมาคัสเอ็ดเวิร์ดนะครับฟรานซิสโกตินเกานะครับแล้วก็ทางด้านของเปาลินโยนะครับ วันนี้ ผลสกอร์ที่คาดว่าจะออกมาในค่ำคืนนี้นะครับผมว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลชนะสองประตูต่อศูนย์ครับยังไง ฝากช่องนักเตะ ดอท คอม ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมส่วนผมอาร์มนักเตะลาไปก่อนวันหน้าจะมาพรีวิวคู่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ